กิจกรรมเฉลิมฉลองวันขอบคุณแห่งพระเจ้าแสงตะวันสาดส่องนะครับ รอบนี้จะมีทั้งวันสองเฟสแจกทั้งห้าว SP และเสือ SP เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับ สิบสี่ วันกิจกรรมเฉลิมฉลองนะครับวันขอบคุณพระเจ้ารอบนี้เนี่ยก็จะมีคูณให้กับเรายาวๆพร้อมกับ login ประจำวันทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับโดยของรางวัลนี้เนี่ยมันจะมีของรางวัลด้านล่างที่เป็นซื้อด้วยนะแล้วแต่ว่าใครอยากซื้อนะครับด้านบนก็จะเป็นตัวถังฮ่าว SP นะครับมีกระดูกแขนมี พวกของจิปาถะต่างๆนะครับมีกายแท้วิญญาณยุทธให้ในกรณีที่ ดาวตัวละครตันแล้วนะครับเนี่ยดูดิได้อย่างละสองร้อยครับก็คือทำได้ถึง ห้าดาวแดงได้เลยนะ เนี่ยของฟรีพวกนี้ก็จะเป็นเสือนะครับ ในเฟสที่สอง ของเจ็ดวันที่เหลือนะครับก็จะเป็นเสือนั่นเอง เสือนี่แจกฟรีจนไม่รู้แจกฟรียังไงนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะแจกอะไรนักหนาเสือแจกฟรีรอบที่สี่รอบที่ห้าละมั้งนะ แบบนี้นะครับก็มีของรางวัลให้นะถ้าเติมเงินเนี่ยมันก็จะมีพวกบัตรคูณสคริปต์นะครับมีเศษห้าสิบเศษแปดแปดแปดเพชรนะครับมี skin ให้ถ้าใครอยากจะเติมนะแต่ในกรณีนี้จะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าทุกคนน่าจะมีตัวละครกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีทุกอันนี้ครับทำ quest ประจำวันทุกวันนะครับมีเวลาเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยทำ quest ในเฉลิมฉลองแห่งสื่อไรเคอร์เหมือนเดิมนะครับของรางวัลด้านล่างเนี่ยก็จะมีที่อัพค่าความสัมพันธ์นะครับมีตั๋วนะครับแต่ดีที่สุดคือได้กุญแจแดงครับกุญแจแดงนี้สำหรับอัพฐานะของจิตขั้นสิบบวกระดับสีแดงนะครับบอกเลยว่าราคาแพงมากได้จากอันนี้มาดอกหนึ่งด้วยนะของฟรีนะครับอันนี้จากก็ไม่ค่อยได้แนะนำ quest อะไรเท่าไหร่ก็ทำ quest quest ประจำวันนะ ฐานะของกล่องที่เรามีให้เลือกนี้นะครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีการันตีสองสามเก้านะครับเป็นกระดูกอกฐานะของถังฮ่าวนะก็เป็นกระดูกดั้งเดิมนั่นแหละ แล้วก็จะมีฐานะของตัว เอส อาร์ ห้าสิบเก้านะครับนี่เป็นจิตนะครับแล้วก็จะเป็นสิบเก้าอันนี้เป็นกล่องสีแดงโดยในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีฐานะของแหวนรุ้งชะมดนะครับ ห้าแสนปีแล้วก็จะมีอันนี้ครับที่เป็นที่อัพขึ้นนะสี่อันเนี่ยก็น่าจะได้ครบขึ้น แปดแสนนะครับถ้าคิดว่าถ้าไม่ผิดนะก็จะอัพขึ้นไปได้เลยนะมีอกฟิวชั่นของตัวถังฮ่าวนะครับมีจิตสีรุ้งมีหินแล้วก็ของรางวัลจิปาถะอื่นๆเนี่ยอย่างที่เห็นเลย อันนี้ก็ทำ quest ประจำวันนะครับอยู่ในเฟสหนึ่งทุกวันเนี่ยสามารถมารับฟรีได้วันละสิบกล่องแล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกซื้อขั้นอะไรต่างๆของแต่ละคนนะครับ อันนี้การันตีทุกๆสิบเก้ากล่อง แล้วก็เปิดไปเรื่อย ก็ได้มา เจ็ด อัน เหมือนได้สูงสุด สิบสาม กล่อง แต่การันตีของอันนี้นะครับ ของรางวัลข้างในมันมี สิบเก้า สามสิบเก้า กับ สี่สิบเจ็ด อันเนี้ย สิบ อ่า สี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า แล้วก็จิต สิบเก้า แต่ได้จากเนี้ยแค่ หก งงมาก ให้อันเนี้ยสูงสุด สิบเก้า อัน แล้วที่เหลือกูจะไปเอาจากไหน เออ สงสัยมั้งครับว่าซื้อไอ้พวกนี้ให้กล่องมั้ง เอ้ยเดี๋ยวก็ไม่แพงนะเนี่ย สิบเก้า บาทให้สองกล่องนะครับ กิจกรรมมีทั้งหมด เจ็ด วัน สิบเก้า บาทสองกล่อง เจ็ด วัน เจ็ด สอง สิบสี่ โอเคอยู่นะ แต่ก็จะไปถึงที่เป็นการันตีสูงสุดก็ไม่แน่ใจว่าต้องซื้อแพ็คไหนอะไรไงบ้างนะครับ อันนี้พวกนี้มันต้องมีเงื่อนไขว่าเราต้องปลดขั้นแต่ละอันขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคปะส่วนปุ้ม ปุ้ม ให้แต่หินกู สุดยอดนะครับ เดี๋ยวไปรอดูเฟสสองแล้วกันว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าเฟสสองคือเสือ แล้วก็เข้ามาสู่ช่วงเฟสที่สองนะครับ อันนี้ก็ล็อกอินประจำวันมันก็จะเหมือนเดิมที่เราได้รับทั่วไปนะ แต่ว่าจะเป็นพี่เสือนะครับ โอ้อย่างที่บอกไปว่าเสือเนี่ยมันแจกฟรีเยอะมากนะ อันนี้มีรับรายวันทุกวันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีเป็นไฮไลท์เป็นกุญแจแดงเหมือนเดิม ได้กุญแจแดงสองดอกภายในครึ่งเดือน เจ็ดวันได้หนึ่งดอก ราคาอย่างแพงกุญแจแดงอะนะครับ ถ้าใครได้เล่นในช่วงเซิร์ฟแรกๆเนี่ยจะรู้เลยว่าราคากุญแจแดงนี่ ปี๊ดปาดมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย เห็นปะมันก็จะมีช่วงที่ได้ของของนี้มาอัพพลังนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปกระโชกโอกห้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมตรงที่จะมีเป็นลูกแก้วนะครับโหอันนี้ลูกแก้วของดีนะ จิตแห่งเทพ ซิลรัวด้วยนะครับ ลูกแก้วลูกนี้ มีเป็นอก ตัวเสือนะครับ ชิ้นธรรมดาปกติ มีจิตให้กับเรานะ แล้วก็อันนี้นะครับจะได้กล่อง ไม่ขึ้นว่าได้กล่องด้วยอะแล้วทำไมกล่องมาจากไหนอะกล่องมันจะกลายเป็นแหวนลุงอันนี้ครับ แล้วก็จะมีอกเสือฟิวชั่น แล้วก็จะมีเป็นตัวที่เป็นเนี่ยครับมง มงกุฎจิตเทพอ่ะ อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากเลยนะ มันจะเป็นอัพที่เป็นตัวสายใยนะครับ เอ่อ มันไม่ขึ้นอาจารย์ไม่แน่ใจว่าสายไหนแต่ดูจากลักษณะเหมือนจะเป็นสายควบคุมนะครับ อันนี้จะเป็นรอบ rerun แหละ ส่วนใหญ่ของในกิจนี้จะเป็นรอบ rerun ทางงานนะครับ มีจิตเสือมีหิน อันนี้มันไม่ได้บอกว่าการันตีเท่าไหร่อ่ะ ว่าจะได้เป็นเอ่อ อ๋อกล่องแดงมีครับ กล่องแดงการันตีทุกๆหกสิบครับหกสิบการันตีเอ้ยใช่สิ ยี่สิบ ยี่สิบการันตีกล่องแดงได้สิบสามกล่องเหมือนเหมือนเฟสแรกเลยครับ ไม่ต่างกันเลยเหมือนกับเฟสแรกที่เราเล่นมาเลย แต่รอบนี้ของก็จะกลายเป็นของเสือเท่านั้นเองนะครับ มีอกเสืออยู่ นี่ครับเนี่ยลูกแก้วต่างๆ ที่เหลือของรางวัลล็อกอินประจำวันก็เหมือนเดิมที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจแจกฟรี นะ ไม่ก็อะไรมากมายนะครับ ของฟรีก็รับๆกันเอาไว้ ถังห้าวใครคิดจะเปิดในพวกตู้เรียนเลยต่างๆ มารอรับฟรีในกิจนี้เอาก็ได้ แต่มันก็นานหน่อยนะครับ กว่าจะมาถึงกิจนี้ ส่วนพี่เสือเนี่ยน่าจะเลี้ยงได้เป็นฝูงแล้วนะครับ อืม ขยันแจกจริงๆเสือ เอส พี เนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไร แจกแต่เสือ แจกแต่เสือ ไอ้เวง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมรอบเดือนของรอบนี้นะครับมันเป็นกิจกรรม routine แหละเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเขาก็จะมีพวกแจกตัวละคร เอส พี เก่าๆให้เราแบบบางคนเอาเพื่อเป็นค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับเนื่องจากบางตัวอาจจะมีค่าความสัมพันธ์ที่ตรงกันเอาไว้ใช้ buff อะไรต่างๆก็มีนะแต่ว่ามันก็เป็นเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะส่วนใหญ่ก็เป็นตัวละครใหม่ๆบ้างอยู่แล้วนะครับแจกฟรีก็ถือว่าดีนะครับรับกันเอาไว้ไม่เสียหายสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักแค่ฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกดโค้ด ดับเบิลยู เค จอมจอมจอม WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีคำถามยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย